ข้อพระคัมภีร์ประจำวันพระธรรมเอสเธอร์บทที่สองข้อที่แปดถึงเก้า เมื่อรับสั่งของกษัตริย์และกฎหมายของพระองค์ประกาศออกไป หญิงสาวมากมายก็รวบรวมเข้ามายังสุสานเมืองป้อม ในอารักขาของเฮไก เอสเธอร์ก็ถูกนำเข้ามาในราชสำนัก อยู่ในอารักขาของเฮไก ผู้ดูแลสตรี หญิงนั้นเป็นที่พอใจและเป็นที่โปรดปรานแก่เขา เขาจึงรีบจัดเครื่องสำอางและอาหารส่วนที่เป็นของเธอ พร้อมกับสาวใช้ที่คัดเลือกแล้วเจ็ดคนจากราชสำนักให้เธอ แล้วก็ย้ายเธอและสาวใช้ของเธอไปยังสถานที่ที่ดีที่สุดในฮาเร็ม
สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับรายการพรยามเช้านะพรยามเช้าในเช้าวันนี้เรายังอยู่ในพระธรรมเอสเธอร์จำได้ไหมครับแต่วันนี้เราจะขึ้นบทที่สองข้อหนึ่งถึงข้อที่สี่นะครับผมให้หัวข้อว่าการจัดเตรียมของพระเจ้านะการจัดเตรียมของพระเจ้า บทนี้นะก็จะ ได้ กล่าวถึง นะคนที่เป็นตัวเอกนะในพระคัมภีร์นะตอนนี้ก็คือเอสเธอร์นั่นเองพี่น้องนะหลังจากที่ สามสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เรียนบทเรียนจาก กษัตริย์นะเซอร์ซิสหรือกษัตริย์อาซูเอรัสไปแล้วนะครับวันนี้เราจะได้มาเรียนรู้ผ่านชีวิตของเอสเธอร์บ้างนะครับเอสเธอร์นั้นอย่างที่เราทราบว่าเป็น เชลยนะครับซึ่งถูกจับมานะครับและก็เป็นเชลยอยู่ในบาบิโลนนะในช่วงเวลานั้นนะครับและก็อยู่ในเปอร์เซียณเวลานั้นนะครับและก็เป็นคนที่ เป็นหญิงสาวนะซึ่งถูกเกณฑ์มานะครับและก็ณเวลานั้นก็อยู่ในลักษณะของเชลยหรือเป็นทาสนั่นเองนะครับเนื่องจากว่าแพ้สงครามนะครับเอสเธอร์นี้ก็เป็นผู้ที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้อย่างที่เราทราบเนื่องจากว่าพระนางวัชทีนะครับซึ่งเป็นพระมเหสีนั้นถูกปลดนะเราคงจำได้ใช่ไหมครับถูกปลดเนื่องจากว่าขัดคำสั่งของกษัตริย์นั่นเองนะที่ปรึกษาของกษัตริย์ก็แนะนำให้หาพระราชินีใหม่องค์ใหม่นะแล้วก็เอสเธอร์นั้นก็ถูก เลือกนะให้เป็น พระมเหสีหรือพระราชินีองค์ใหม่นะของกษัตริย์เซอร์ซิสพี่น้องเราเห็นอะไรในเรื่องนี้นะเราเห็นว่าพระเจ้าของเราเนี่ยเป็นพระเจ้าผู้ทรง วาง ผู้คนนะวางเหตุการณ์อะไรแต่ละอย่างนั้นอย่างเหมาะสมเหมาะเจาะใช่ไหมครับนะถ้านะ เอสเธอร์ไม่ได้มาอยู่ณจุดจุดนี้นะก็คงเป็นคนอื่นใช่ไหมครับที่พระเจ้าวางไว้แต่พระเจ้าวางไว้นั้นอย่างอย่าง อย่างดีทีเดียวนะครับก่อนหน้านั้นผมเชื่อว่าเอสเธอร์อาจจะมีคำถามมากมายกับพระเจ้าว่าทำไมพระเจ้าในขณะที่ลูกก็เป็นคนของพระองค์นะแต่ไฉนเลยนะพระองค์จึงให้มาตกระกำลำบากนะเป็นคนต่างด้าวต่างแดนเช่นนี้แต่ผมว่าเมื่อถึงวันนี้เอสเธอร์จะมีคำตอบแล้วใช่ไหมครับว่านี่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้านะพระเจ้าทรงเรียกเอสเธอร์นะครับมาเพื่อจะทำการของพระเจ้านะฮะเราจะสังเกตให้ดีพี่น้องเราจะพบว่าไม่มีอะไรเลยนะพี่น้องที่จะมาเป็นกำแพงมาเป็นอุปสรรคในการที่จะขัดขวางแผนการหรือน้ำพระทัยของพระเจ้านะที่พระองค์จะทรงกระทำเพื่อคนของพระองค์นั่นเองพี่น้องแผนการและน้ำพระทัยของพระเจ้านั้นเพื่อเราทั้งหลายทั้งนั้นเลยเพื่อคนของพระเจ้าทั้งนั้นนะไม่ว่าเป็นแผนการนั้นเราจะรู้หรือไม่รู้นะครับ พระเจ้านั้นมีแผนการที่ดีต่อเราทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรไม่ว่าจะเป็นความความวุ่นวายณเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์สงครามก็ดีนะไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์โรคระบาดความขัดสนความไม่พร้อมนะหรือจะมีเหตุผลร้อยแปดพันเก้านะที่เราอาจจะมีเหตุผลแต่พระเจ้าทรงมีแผนการที่ดีพี่น้องสิ่งเหล่านั้นไม่สามารถขัดขวางน้ำพระทัยของพระเจ้าได้ เช่นเดียวกับที่พระเจ้าทรงเตรียมเอสเธอร์นี่แหละพี่น้องว่า สำหรับคนของพระเจ้าแล้วนะพระเจ้ามีแผนการว่าวันหนึ่งเอสเธอร์จะช่วยกู้คนของพระเจ้านะจากการคิดปองร้ายของคนต่างชาติพระเจ้าก็ตั้งเอสเธอร์ไว้ใช่ไหมสำหรับการนี้โดยเฉพาะนะเพื่อ จะช่วยกู้คนของพระเจ้าจากเหตุการณ์ร้ายและผมก็เชื่อแน่เหลือเกินว่าเอสเธอร์เองพอมาถึงวันนี้เอสเธอร์เองก็เข้าใจแล้วว่าแน่ใจว่าใช่นี่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้านะที่วางเธอไว้ที่นี่เวลานี้เดี๋ยวนี้นะช่วงเวลานี้นะเชื่อว่าเอสเธอร์เองก็มีความแน่ใจนะในการจัดเตรียมของพระเจ้าพี่น้องที่รักนะพระเจ้าของเรายังเป็นพระเจ้าที่ทรงทำกิจของพระองค์ตลอดเวลานะครับไม่ใช่เป็นพระเจ้าที่พอทำทุกอย่างเสร็จหรือสร้างโลกเสร็จนะพระองค์ก็ทิ้งเราไว้นะอย่างอย่างเขาเรียกว่าอะไรอยู่ไปตามยถากรรมนะพระคัมภีร์บอกเราทั้งหลายว่าพระองค์สัญญาว่าพระองค์จะไม่ทิ้งเราให้เปล่าเปลี่ยวใช่ไหมแต่พระองค์จะเสด็จมาหาเราและจะอยู่กับเราตลอดไปฉะนั้นพี่น้องไม่ว่าเรื่องราวอะไรที่เกิดขึ้นนะทั้งทางตรงและทางอ้อมที่เกิดขึ้นในโลกของเราในสังคมรอบๆตัวของเราพี่น้องสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า สำหรับเราทั้งสิ้นนะเราอาจจะยังไม่รู้ตอนนี้แต่ผมเชื่อว่าวันหนึ่งเมื่อพระเจ้าทรงเปิดเผยและเรามีประสบการณ์เราจะเข้าใจทันทีว่าอ๋อนั่นคือน้ำพระทัยของพระเจ้าพี่น้องฉะนั้นไม่ว่าการตัดสินใจพี่น้องของใครนะเรื่องอะไรนะที่มันเกิดขึ้นในสังคมของเรานะไม่ว่าจะได้ด้านการเมืองนะพี่น้องนะไม่ว่าจะเรื่องของเศรษฐกิจไม่ว่าจะเรื่องของการเงินซึ่งหลายครั้งเราดูบอกโอ้มันไกลเราจังเลยใช่ไหมมันเกี่ยวอะไรกับเรานะสงครามที่อยู่นู่นและการตัดสินใจสงครามการตัดสินใจเรื่องเศรษฐกิจโลกอะไรก็ตามมันเกี่ยวข้องกับอะไรนะเกี่ยวข้องกับคนของพระเจ้ายังไงแต่พี่น้องที่รักผมอยากจะหนุนใจอย่างนี้ว่า สิ่งเหล่านั้นนะเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าทั้งทางตรงและทางอ้อมแม้วันนี้เราอาจจะไม่ทราบนะพระเจ้ามีแผนการที่ดีอย่างที่เราทราบว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ทำสิ่งที่เราคาดไม่ถึงเสมอใช่ไหมครับเพราะพระคัมภีร์ก็บอกว่าสิ่งที่ตามองไม่เห็นหูไม่ได้ยินใช่ไหมสิ่งที่เราคาดไม่ถึงคือสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้นะสำหรับผู้ที่รักพระองค์ฉะนั้นวันนี้เราอย่าลืมความจริงว่าพระเจ้าของเรานั้นทรงครอบครองอยู่นะพระเจ้าของเรามีการตัดสินใจที่เฉลียวฉลาดนะและเป็นพระพรเสมอในชีวิตของเราและพี่น้องเชื่อเถอะว่าไม่มีอะไรที่จะขัดขวางน้ำพระทัยของพระเจ้าได้พระเจ้าของเราทรงควบคุมและครอบครองอยู่เหนือทุกเหตุการณ์ และเราต้องเชื่ออย่างนี้ด้วยว่าพี่น้องพระเจ้าทรงจัดเตรียมเราแต่ละคนไว้เพื่อสิ่งดีและการดีพี่น้องเชื่ออย่างนั้นไหมครับนะพระเจ้าทรงจัดเตรียมสิ่งดีและการดีไว้ในชีวิตของเราทั้งหลายทุกคน พระองค์ต้องการนะให้ชีวิตของเรานั้นเต็มไปด้วยสันติสุขเต็มไปด้วยพระพรของพระองค์และพระองค์มีแผนการที่ดีและแผนการที่พระองค์ทรงมีให้เรานั้นพระองค์ก็บอกชัดอยู่แล้วว่าเพื่อ สวัสดิภาพใช่ไหมครับและเพื่ออนาคตและความหวังใจวันนี้นะไม่ว่าพระเจ้าทรง วางเราไว้ที่ไหนเราก็เชื่อแน่ว่าพระเจ้าทรงมีแผนการที่ดีพระเจ้าทรงจัดเตรียมวันที่ดีพระเจ้าทรงเตรียมจัดเตรียมงานที่ดีโอกาสที่ดีให้แก่ชีวิตของทั้งหลายทุกคนพี่น้องพระเจ้าของเราไม่ผิดพลาดนะพระเจ้าของเราไม่ล้มเหลวพระเจ้าไม่ได้เรียกเรามาเพื่อพ่ายแพ้พระเจ้าไม่ได้เรียกเรามาเพื่อล้มเหลวนะแต่พระเจ้าเรียกเรามาเพื่อแผนการที่ดีของพระเจ้านะเพื่อสวัสดิภาพฉะนั้นวันนี้ให้เราแน่ใจอย่างที่เอสเธอร์แน่ใจว่าใช่นะทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะไม่ว่าวันนี้หรือวันข้างหน้าแม้เราอาจจะมองไม่เห็นแต่ชีวิตของเรายังอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าเสมอเรายังอยู่ในการจัดเตรียมของพระเจ้าเสมอครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าพระบิดาที่รักขอบพระคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ข้าแต่พระเจ้าเราทั้งหลายเชื่อว่า ผู้ที่ไปข้างหน้าเราคือพระเจ้าและพระองค์ทรงจัดเตรียมสิ่งดีแก่ข้าทั้งหลายอนาคตที่ดีงานที่ดีครอบครัวที่ดีสุขภาพที่ดีพระองค์เจ้าข้า ขอบคุณพระเจ้าสิ่งดีล้วนมาจากพระเจ้าพระองค์เจ้าข้าและการจัดเตรียมของพระเจ้านั้นอัศจรรย์และยิ่งใหญ่เสมอพระเจ้าขอให้เราทั้งหลายเรียนรู้ในการที่จะไว้วางใจพระองค์เจ้าข้าในการจัดเตรียมของพระองค์ทุกวันข้าแต่พระเจ้าไม่ต้องกระวนกระวายข้าแต่พระเจ้าแต่ดำเนินชีวิตด้วยความหวังใจความเชื่อในพระเจ้าเราโมทนาและเราขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรครับ